โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เราอยู่กับ BornExam สอบราชการกันอีกแล้วนะครับ และซึ่งวิดีโอนี้นะผมก็ตั้งใจจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็น ตัวแบบกระตุ้นนะครับ ตัวกระตุ้นสำหรับคนที่กำลังอ่านหนังสือแล้วรู้สึกแบบท้อแท้หมดแรงหมดกำลังใจนะครับ ไม่ว่า เหตุผลอะไรยังไงก็ตามนะ ไม่ว่าจะเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองของเรานะครับ ที่จะต้องแบบเป็นไปแบบนี้นะครับ ที่แบบมันเกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือ เรื่องวิกฤตการณ์ต่างๆ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่อง สารพัดเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ โฟกัสไปที่จุดจุดหนึ่งนะว่าเป้าหมายของเรานะครับ เราจะอยู่ ไปแบบนี้อีกนานไหมนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนแปลงตนเอง ด้วยการโฟกัสไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ผมเองปีนี้ก็ตั้งใจนะว่าอยากจะสอบบรรจุ ให้ผ่านให้สำเร็จนะ ก็พยายามอ่านหนังสืออยู่ทุกวันนะครับ จริงอยู่ครับว่าผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ไม่ได้เก่งนะ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เก่งแต่ผมก็ต้องใช้ความพยายาม นะครับ เพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยหลายๆคนเขาก็ได้ดีได้ดีนะครับ ไปไหนจนไหนกันแล้วนะ แต่ผมเองเนี่ย ก็ยังนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เรามีกำลังใจแล้วก็สู้ต่อไปนะครับ และเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายครับให้พร้อมอยู่เสมอนะครับ เรื่องอาหารการกินก็ดีครับ เรื่องออกกำลังกาย เรื่องสุขภาพก็สำคัญนะ การแบ่งเวลามาอ่านหนังสือก็ดีครับ ตัวผมเองเนี่ยก็พยายามอ่านหนังสือในเวลากลางคืนทุกๆวันนะครับ ให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันนะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็เริ่มเออ จะทำคอนเทนต์อะไรดีให้แบบเป็นการสื่อสารให้กับทุกคนให้รู้ว่า เราควรที่จะอ่านหนังสือกันได้แล้วนะครับ ไม่ว่าวันเขาเออไม่ว่าวัน ของการสอบท้องถิ่นหรือกพจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนเนี่ย มันไม่สำคัญเท่ากับการที่เรานั้นเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ย อ่านหนังสือทุกๆวันนะ แต่ผมก็เข้าใจว่าสถานการณ์แบบนี้บางคนรู้สึกหดหู่ บางคนรู้สึกแบบท้อแท้หมดแรงนะครับ ไม่อยากจะทำอะไรเพราะเพราะไม่รู้ว่าจะตัวเองจะมีชีวิตอยู่รอดจนถึงสิ้นปีจนไปสอบไหมใช่ไหม เอาเป็นว่าเราต้องดูแลตัวเองครับในการสวมหน้ากากนะครับ ทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ทุกครั้งนะครับ ก็คือต้องดูแลและป้องกันตัวเองเท่านั้นนะ ไม่มีใครสามารถที่จะช่วยเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องยาเรื่องวัคซีนหรือเรื่องของ งานการต่างๆเนี่ยที่เราจะต้องทำหรือต้องไป เจอกับกลุ่มที่มันต้องค่อนข้างเสี่ยงนะเราก็ต้องแบบระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอนะครับ นะเรื่องรักษาสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าเรามีความมุ่งหวังในเรื่องใดนะครับ เราก็ต้องฝ่าฟันจนกว่าจะไปถึงจุดๆนั้นนะ ตัวผมเองครับก็มีแรงมี ตัวผมเองนะครับก็มีแรงมีกำลังใจนะครับจากคนในครอบครัวเนาะ คือผมเนี่ยไม่ได้แบบโดนกดดันทางบ้านเท่าไหร่นะครับแต่ก็อยากให้ ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จให้ได้ในปีนี้นะครับเพราะว่ามันก็หลายปีแล้วนะครับอายุก็เริ่ม เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนาะนะครับ จริงอยู่ว่าครอบครัวเราอาจจะไม่ได้คาดหวังแต่ ข้างบ้านมั่งเพื่อนบ้านหรือว่าคนรู้จักบ้างก็ ถามไถ่กันเข้ามาเรื่อยๆนะว่าเป็นไงบ้างอะไรงู้นอย่างนี้นะ ผมก็ไม่สนใจนะครับขอให้เรานะครับ ตั้งใจครับสักวันมันจะต้องสำเร็จพ่อผมเขาเคยบอกไว้ว่าไม่เป็นไรอ่านหนังสือไปเรื่อยครับจะสอบเมื่อไหร่ก็ช่างมัน จะวันนี้ปีนี้หรือปีหน้าก็ช่างมันแต่ถามว่าตัวเองในวันนี้พร้อมแล้วหรือยังมากกว่านะครับ นะจะไม่ต้องถามว่าสอบเมื่อไหร่สอบเมื่อไหร่นะถามว่าอ่านแล้วเนี่ยพร้อมพร้อมหรือยังนะครับพร้อมหรือยัง <laughs> มากกว่านะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในปีนี้นะครับเราต้องอยู่รอดจนถึงวันที่เรานั้นจะร่วมเดินทางไปด้วยกันนะฮะ จนถึงฝั่งฝันนะครับไม่ว่าจะเป็นของตนเองหรือของคนในครอบครัวนะครับที่เรานั้นหรือครอบครัวนั้นอยากให้เราได้รับ งานดีๆนะได้รับข้าราชการนะครับ เพื่อเป็นความหวังของครอบครัวหรือ ตนเองก็แล้วแต่ครับอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ โอเคเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับหวังว่าทุกคนจะมีแรงมีกำลังใจนะครับ อยากให้ต่อสู้ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม โอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ